สบายดีเบิดหมู่สุขุสุคนมื้อนี้ข้อยสิพาทุกคนมากิน กินนี่เลยทุกคน นี่ เบิ่งเอานี่มันคือหยังทุกคน ปลามันคือปลาหมึกทุกคน เออ ถ้าทุกคนเห็นมันเป็นในมะขามนี่ผิดกันกับข่อยแท้มื้อนี้หั่นใด <laughs> อื้อหือ ปลาหมึกเฮาโคตรจ้าบมื้อนี้ โอ้ โห น้ำมันมันกระดอนใช่มือกล้องกินหัว อือหือ
<laughs> กลางไปอยู่
อือหือโคตรจ้าบปลาหมึกเฮา ไผสิว่าจังไดก็อย่ามื้อนี้จังไดก็อิ่มแน่นอนมื้อนี้ อือหือ โอ้โหปลาหมึกเฮา โคตรจ้าบมือกล้องยังเข้ามาใกล้เลย นี่ เอาขึ้นมาจากทะเลสาบมาเลยสดๆเลยปลาหมึกนี่กะ โอ้โห ถ้าผู้หญิงท่านใดเฮ็ดกินบ่เป็นแล้วมาเบิ่งคลิปข่อยนี่ อายข่อยแน่นอนงานเนี่ยได <laughs> คืออีกทีมงานเรา โอ้ย จะได้อายข่อยแน่นอน นี่ก็คือวิธีเฮ็ดกินแบบง่ายๆสไตล์บ่าวทะเลบ่อหินกาวเฮาทุกคน อื้อหือ ส่วนอันนี้ก็คือบักเพชรเอานะทุกคน ทุกคนบ่ต้องตกใจเด้อ มันเป็นบักบักเพชรมันชื่อบักเพชรแต่มันบ่เผ็ดทุกคน เออ บ่ต้องเป็นห่วงข่อยเลยจังหวะนี้ โอ้โหไผไผไผใหม่แล้ว โอ้ยมือไข่ข้างแน่ได้ทุกคนนี่ อือหือ อ๋อไผใหม่ระวังไผใหม่โทรศัพท์กูได้มือกล้อง
อืม
โอเค ใส่น้ำปลาลงไปเลยจังหวะนี้ ใส่หน่อยก็แซ่บใส่หลายก็เค็ม ซอสหอยนี่ เลย น้ำมันนี่สินี่เนาะ <laughs> แล้วก็ ผงนัวเลย นี่โอ้ลมลมกดแห้งผูก จังหวะนี้ ไม่ต้องย้านทุกคน ไม่ต้องย้านแม่คอยรับบ่เห็นดอก อือหือ ต่อด้วยพริกป่นเลย เอาแบบเผ็ดๆโลดนี่ เอาจังตามจังหวะลมเลยจังหวะนี้มือกล้อง <laughs> จังหวะลมเลยจังหวะนี้ นี่ ใส่แบบธรรมดาก็ได้แต่ว่า เป็นถึงบ่าวทะเลบ่หินกาวใส่ธรรมดาบ่ได้ ตามด้วยแครอทเลย อือหือ แล้วก็ใส่ หัวผักบัว แล้วก็ ใส่ หยังวะนี่ใส่หยังก็ใส่นะเออใหญ่เลยจอตายยัง ใส่หยังก็ใส่กินแล้วน้ำลายบ่ปดออกก็พอ อือหือ โคตรได้ คุมไฟก่อนคุมไฟก่อนไฟดับก่อน บ่ต้องเอาชุกหลายก็ได้นะทุกคนเพราะว่าปลาหมึกนี่มันเป็นปลาที่บ่มีเลือดนะทุกคนกินดิบๆสดๆก็ได้ โอเคตอนนี้ปลาหมึกเขาก็สุกแล้วทุกคน กินแล้วได้บัดนี้ได้ อือหือ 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 อืมโคตรแทบเลย อืม อืมเผ็ดหัง อือหือ อืม เฮ้ยเออ <laughs> ฮ้อนฮ้อน อืม ฮ้อนอะไร อือหือ ป้องเผ็ดนะโคตรได้ อือหือไข่มันเหี่ย อือหือ อืม ไข่มันเหี่ยหมดเลย นี่รถนี่ ทีมงานจนหัว อือหือ อือ อือหือ สุดยอดเลย โอเคทุกคนจำนี้แหละ บ๊ายบาย